ครับก็สวัสดีครับ คลิปนี้ มื้อนี้ผมอยู่นี่แหละครับ บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำครับ เป็นแหล่งวัฒนธรรมชุมชนล่ะครับ อยู่อำเภอเชียงคานครับ จังหวัดเลยล่ะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งไอ้บริเวณทางในนี่ล่ะครับ ผมพาย่างเข้าไปเบิ่งว่าทางในเพิ่นมีหยังแหน่ไหมครับ นี่แหละครับ อยู่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยแบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นบ้านครับ เป็นพวกบ้านพวกร้านค้านะครับ ด้านใน เอ่อ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านค้านะครับ ปกติมาลางเทื่อเพิ่นจะมีงานแบบเพิ่นจะจัดแสดงเลยครับ อยู่ตรงนี้ แต่มื้อนี้บ่ค่อยมีคนนะครับ นี่จะเป็นพวกร้านค้านะครับ แถวนี้ ทางนี้ก็จะเป็นไอ้ <coughs> คล้ายๆพวกของใช้เก่าล่ะครับ เป็นของใช้โบราณนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะคล้ายเหล้า ผมพามาเบิ่งใกล้ๆ นี่แหละครับ จะเป็นแบบนี้ พวกไถล่ะครับ พวกไถ พวกคาด พวก เอ่อ นี่แหละครับ หลายอย่างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทางในก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ บรรยากาศประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะบ่มีหยังหลายล่ะครับ เป็นคลิปบ่ยาวปานใดไอ้ตรงนี้เป็นหยังเนาะชิงช้าบ่ครับนี่
อันไหน
นี่ครับนี่
อันอันนี้เรียงดัง
เดียงดัง
เรียงดัง
อ๋อ เดียงดัง เดียงดัง
เรียงดัง
เดียงด่างชิงช้า ทางในพู้นเข้าไปได้อยู่บ่พ่อ
ได้
ได้คือกันล่ะติครับ อ๋อ
ยังไปไปพุ่นเลยไปหา
มันก็สิอ้อมเอาพู้นแม่นบ่ครับ
ฮะ
อ่า เข้าไปนี่บ่พ่อ
ออกไปนี่ก็ง้อนำคะน้าง้อมานี่คือเก่า
อ๋อ โค้งมานี่คือเก่า
ง้อนำคะน้ามานี่
อาๆ
ขั้นหรือว่าเขาสิไปพุ่นก็ได้ย่างง้อไปพุ่นนำคะน้าขั้นพุ่นอีก
ๆ ๆ ครับ อ๋อ ตรงนั้นเพิ่นมีหยังครับพ่อ ไอ้
ฮะ
ตรงนั้นครับ เป็นอิหยังครับ
ตรงนั้นเป็นโฮมสเตย์
โฮมสเตย์
บ้านงาม
อ๋อ ครับ ครับ พักยามมื้อแลงซี้เนาะครับ ผมย่างไปเบิ่งทางพู้นก่อน อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นว่า เขาเอิ้นว่าเดื่องด่างครับ เดื่องด่าง เดอะ เดื่องด่าง เป็นลักษณะแบบนี้ นั่งหลายหลายคนอยู่เด้อเด้อพ่อ ข้างละสี่ละห้าพู้นเดะนี่เนาะครับ <laughs> ครับ ตรงนี้เป็นชิงช้าแบบนี้ ก็จะพื้นที่นี่ก็จะบ่มีหยังหลายนะครับ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เป็นชิงช้าไว้ท่านั่งถ่ายรูปล่ะครับ ถ่ายรูป เพราะว่าทางหลังมันจะเป็นวิวภูเขาแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้เลย ครับ <coughs> ตรงทางนี้ก็ย่างเข้าไปอยู่ได้ ได้อยู่เดะครับ แต่บ่น่าจะได้พาเข้าไปดอกครับ ก็จะเป็นคันนาเข้าไปล่ะครับ เป็นคันแทนาเข้าไปด้านในก็ ก็จะวนเข้าไปทางด้านพู้นล่ะครับ สิประมาณนี้ ครับ นะครับ นี่เป็นประมาณนี้แหละครับ พื้นที่ตรงนี้ ครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ คลิปนี้ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ จะเป็นคล้ายๆไอ้ อันนี้ไหมครับ นี่แหละครับ ผมพาย่างไปเบิ่งไกลๆ บ่น่าจะใช้งานได้แล้วครับ แม่นครับ ประมาณนั้นใช้งานบ่ได้ดอกเบิ่งแล้ว อ่า นี่แหละครับ โอเคครับ ก็น่าจะได้ประมาณนี้ คลิปนี้ พามาเบิ่ง อ่า ศูนย์วัฒนธรรมชุมชนล่ะครับ พิพิธภัณฑ์ไทดำ อยู่อำเภอเชียงคานล่ะครับ จังหวัดเลยครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม ก็สวัสดีครับ